สวัสดีครับทุกคน นี่ มาเบิ่งวิธีการตัดหวายภูพานเบิ่งแหน่ หน่อใหญ่คัก โอ้โห เบิ่งแหน่ ตาสิขาดอยู่บ่ มันหน่อใหญ่คัก โอ้โห ท่วมหัวเนาะ ผู้นั่งเบิ่งกะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ กอใหญ่คักแท้พี่น้อง โอ้ย สิขาดอยู่บ่แม่เอ้ย เบิ่งหน่อมันใหญ่คักพี่น้อง เบิ่งในบรรยากาศ อันนี้ที่สวนผมนะครับ โอ้ นี่ โอ้ ส่ำแขนเด็กน้อย นี่หวายสดๆ